สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้มาแล้วนะครับ ตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยสูตรเงินล้านเชฟทีปนะครับ เข้าทุกงวด แล้วก็มีปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับ ที่หลายๆท่านติดตามอยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปดูเลขสูตรคำนวณเชฟทีปนะครับ ก็จะพามาดูเลขปฏิทินแล้วก็แนวทางตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียงกับเลขสูตรของเชฟนะครับ ว่าจะมีเลขอาจารย์หรือว่าเลขปฏิทินของชุดไหนนะครับที่ไปตรงกันนะครับ ปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับ หลังจากงวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนี่ยได้โชคจากข้ามงวดนะครับ ก็คืองวดของวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ได้ 24 ตรงๆนะครับ ส่วนในชุดตรงงวดของ 1 สิงหาคมนะครับ ก็พลาดเป้าไปนะครับ หลุดไปนะครับ แล้วก็งวดของวันที่ 16 ก็ไม่เข้างวดของวันที่ 1 นะครับ ก็คือไม่ข้ามงวดด้วยนะครับ ก็ถือว่างวดที่ผ่านมาปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับ ก็สอบไม่ผ่านนะครับ สอบไม่ผ่านทั้งตรงงวดและข้ามงวดนะครับเอาละครับมาตามกันสำหรับงวดวันที่ 16 นะครับ จะกลับมาปังมาตรงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวเลขชัดเจนนะครับ ตัวเลขชัดเจน 517 เม็ดเดียวเลยนะครับนะตัวเลขก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ 517 ก็ตัด 1571 57 นะครับ ส่วนข้ามงวดนะครับ ก็คือไปดูของงวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ งวดของวันที่ 1 กันยายนปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับ ข้ามงวด โอ้ตัวเลขสวยนะครับสำหรับข้ามงวดงวดนี้นะครับ 1 กันยายน ตัวเลขของปฏิทินหลวงพ่อรวย 653 นะครับ 653 6 นี้ก็ระวังตีลังกาเป็น 9 ด้วยแล้วกันนะครับนะเพราะเวลามี 6 มี 9 ในเชฟก็มักจะตีลังกาตลอดนะครับดูชัดๆนะครับ 653 ชัดเจนอยู่นะครับ 653 ระวัง 953 นะครับ จับชุด 2 ตัว 6595 6393 แล้วก็ 53 นะครับ ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับปฏิทินหลวงพ่อรวย มาลุ้นกันว่า จะมา กลับมาให้โชคหรือเปล่าสำหรับงวดนี้นะครับ มีหลายๆท่านฝากตามเลขมือทองเลข8ทิศนะครับจริงๆก็ลงให้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เห็นนะครับ เลขมือทอง16สิงหาคมให้เด่น4นะครับมี41 42 45 46 47แล้วก็48ส่วนเอาให้รวย หวยทองคำนะครับเลขปลดหนี้หวยทองคำเนี่ยให้เด่น5กับ1มานะครับมี52 53 50 51 56 14 17 18 19แล้วก็15นะครับ อีก1ซองนะครับที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือโค้งสุดท้าย หวยซองโค้งสุดท้ายนี่ก็เป็นอีก1ซองนะครับที่การันตีในเรื่องของการวางตัวเลขที่แม่นยำนะครับ ก็ได้โชค ติดต่อกันหลายงวดนะครับสำหรับของหวยซองโค้งสุดท้ายนะครับ งวดนี้เด่นบน1กับ5นะครับเด่นบน1กับ5จับชุดคู่รวยที่10 13 16 18ส่วนชุดเด่น5ก็จะมี50 53 56 58ส่วนชุด3ตัวนะครับ410 713 250แล้วก็853นะครับ ในชุด3ตัวนี้งวดที่แล้วนี่ ก็ถ้าขยับตัวเลขเนี่ยก็ได้3ตัวนะครับถ้าขยับตัวเลข เพราะโดย สถิตินะครับของหวยซองโค้งสุดท้าย ก็ไม่ค่อยที่จะเข้า3ตัวเท่าไหร่นะครับนอกจากจะจับชุดใหม่2ตัว05 06 07 09 45 46 47แล้วก็49นะครับสำหรับเลข2ตัวหวยซองโค้งสุดท้ายนะครับ เอาละครับอีก1ใบนะครับอามาให้ลาบ อามาให้ลาบ3ตัวให้352 312ให้58ให้18เป็น2ตัวเด่นบนล่างนะครับ นอกนั้นจะมีชุดรองชุดกัน52 53 57 56 54 55 12 13 17 16 14แล้วก็15นะครับ เอาละครับมาถึงแนวทางตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยนะครับก็คือเลขสูตรหวยซองของเชฟเองนะครับเลขสูตรคำนวณนะครับ เลขสูตรคำนวณให้โชคอย่างต่อเนื่องยังไม่หลุดเลยนะครับปี68เข้าทุกงวดนะครับ นะงวด16กรกฎาคมนี้ก็42 24 26ได้บนได้ล่างนะครับงวดล่าสุดก็50ตรงๆนะครับ งวดล่าสุดก็50ตรงๆนะครับ สำหรับงวดวันที่16สิงหาคม2568นะครับ ถ้าดูตามสูตรแล้วก็ เลขตามสถิตินะครับสูตรนี้ ก็จะเป็น 02 02 20 คือจุดที่เข้าเป็นประจำนะครับ นะไม่เข้าบนก็เข้าล่าง จะเป็นเข้า2ตัวประจำนะครับ แล้วถ้าจะเข้า3ตัวนี่ก็จะอยู่ในจุดนี้แหละครับมี3มี7มี9มี8นี่แหละครับ อันนี้คือจุดที่จะถ้าจะมา3ตัวนะครับ นะเอาลองดูนะครับตรงนี้หรือใครจะ ตัดตามสูตรเลยนะครับ370 982อันนี้ ก็ลองดูนะครับ380 370 982หรือจะเป็น782 728 872อะไรอย่างนี้นะครับ870 270นี่นะครับ ถ้านำไปเทียบกับ10เลขดังแม่ทำเนียนนะครับก็จะเห็นว่ามีตรงกันนะครับที่ชุด28ชุด73ชุด93ชุด02นะครับอันนี้ก็คือมีตรงกัน กับ10เลขขายดีของแม่ทำเนียนนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเลขสูตรคำนวณ นะครับก็เรียกได้ว่ายัง ไม่หลุดนะครับเข้าอย่างต่อเนื่องเลยตั้งแต่นำเสนอมานะครับ ก็ไม่มีพลาดเข้าเป็นงวดที่7งวดที่8ติดต่อแล้วนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาต่อดูแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ